ในสังคมที่มีความแตกต่างกันมากขนาดนี้ เราจะนำหลักธรรมข้อไหนมาเป็นรากฐานในการสร้างความยุติธรรม และความเท่าเทียมให้เกิดขึ้นจริงคะ
หลักความเป็นธรรม หรือธรรมาธิปไตยครับ คือการถือเอาความถูกต้องและความเป็นธรรมเป็นใหญ่ ไม่เอนเอียงด้วยอคติสี่ประการ ทั้งจากความรัก ความชัง ความกลัว หรือความหลงผิด เพื่อให้ทุกคนได้รับการปฏิบัติที่เสมอภาคกันครับ
การไม่ตัดสินผู้อื่น ดูเหมือนจะเป็นเรื่องยากในสังคมที่ชอบวิพากษ์วิจารณ์ เราจะใช้หลักธรรมข้อไหนมาช่วยขัดเกลาจิตใจในเรื่องนี้ดีคะ
เราต้องใช้โยนิโสมนสิการครับ คือการคิดอย่างแยบคายและมองให้ถึงเหตุปัจจัย เราจะไม่รีบตัดสินใครเพียงแค่รูปลักษณ์หรือสถานะภายนอก แต่จะพยายามเข้าใจว่าทุกคนมีภูมิหลังและเหตุผลที่แตกต่างกัน ทำให้เราเกิดความเมตตาแทนการตำหนิครับ
แล้วความเมตตาจะช่วยลดช่องว่างของความเหลื่อมล้ำในสังคมที่เต็มไปด้วยการแข่งขันได้อย่างไรคะ
ความเมตตาจะเปลี่ยนจากการแข่งขันเพื่อเอาชนะ เป็นการแบ่งปันเพื่ออยู่รอดครับ เมื่อเรามองเห็นคนอื่นเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายเหมือนกัน เราจะอยากช่วยเหลือและหยิบยื่นโอกาสให้แก่ผู้ที่ด้อยกว่าด้วยความเต็มใจครับ
ในแง่ของการทำงานร่วมกันระหว่างคนหลายกลุ่ม หลักสาราณียธรรม 6 จะช่วยลดความขัดแย้งและสร้างความเท่าเทียมได้อย่างไรบ้างคะ
หลักนี้เน้นการมีเมตตาต่อกันทั้งกาย วาจา และใจ รวมถึงสาธารณโภคี คือการแบ่งปันทรัพยากรที่มีให้ทั่วถึงกันครับ เมื่อทุกคนรู้สึกว่าได้รับผลประโยชน์อย่างเป็นธรรม ความเหลื่อมล้ำทางความรู้สึกก็จะหายไปครับ
การสร้างโอกาสที่เท่าเทียมกันในสังคมจำเป็นต้องอาศัยผู้ที่มีอำนาจหรือมีต้นทุนสูงกว่าช่วยผลักดันด้วยไหมคะ
จำเป็นอย่างยิ่งครับ ผู้ที่มีอำนาจควรยึดหลักทศพิธราชธรรม โดยเฉพาะเรื่องทาน คือการให้ และอาชวะ คือความซื่อตรง เพื่อวางโครงสร้างสังคมที่ทุกคนสามารถเข้าถึงทรัพยากรได้อย่างยุติธรรม ไม่มีการผูกขาดครับ
หากเราถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมหรืออยู่ในจุดที่เสียเปรียบ เราควรวางใจอย่างไรตามหลักพุทธศาสนาคะ
ต้องมีขันติ ความอดทน ควบคู่กับวิริยะในการแก้ไขปัญหาครับ แต่ในขณะเดียวกัน สังคมก็ต้องมีหลักทิฏฐิสามัญญตา คือการมีความเห็นที่สอดคล้องกันในเรื่องสิทธิและความถูกต้อง เพื่อเรียกร้องความยุติธรรมอย่างสันติวิธีครับ
การให้ความเคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกัน สอดคล้องกับหลักธรรมข้อไหนชัดเจนที่สุดคะ
คือหลักสมานัตตตาในสังคหวัตถุ4ครับ หมายถึงการวางตนเสมอต้นเสมอปลาย และการปฏิบัติธรรมต่อผู้อื่นอย่างเสมอภาค ไม่ยกตนข่มท่าน และไม่ดูแคลนผู้อื่นเพียงเพราะเขาแตกต่างจากเราครับ
เราจะใช้การฟังอย่างตั้งใจหรือ deep listening มาเป็นเครื่องมือธรรมะ เพื่อลดอคติในสังคมได้อย่างไรคะ
การฟังด้วยสติและมุทิตาจะช่วยให้เราได้ยินเสียงของคนที่ไร้เสียงในสังคมครับ เมื่อเราฟังโดยไม่ตัดสิน เราจะเห็นความทุกข์ที่แท้จริงของเขา และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการแก้ไขความเหลื่อมล้ำที่ตรงจุดที่สุดครับ
การทำงานร่วมกันเพื่อสังคมที่ดีกว่า Collective Action ต้องมีหัวใจสำคัญอะไร เพื่อให้ทุกคนเดินไปพร้อมกันได้คะ
อปริหานิยธรรมครับ คือการหมั่นประชุมกันเนืองนิด และเลิกประชุมอย่างพร้อมเพรียงกัน เพื่อทำประโยชน์ส่วนรวม หลักการนี้เน้นความสามัคคี และการรับฟังความเห็นที่แตกต่าง เพื่อสร้างสังคมที่ไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลังครับ
สุดท้ายนี้อยากให้ช่วยเน้นย้ำว่าเป้าหมายสูงสุดของการใช้หลักธรรมเพื่อสร้างสังคมที่เท่าเทียมคืออะไรคะ
เป้าหมายคือสันติสุขที่ยั่งยืนครับ เพราะความเหลื่อมล้ำคือบ่อเกิดของความขัดแย้ง โดยสรุปแล้วการสร้างสังคมที่เท่าเทียม เริ่มต้นจากการมีสติที่จะมองเห็นความเป็นมนุษย์ในตัวผู้อื่น ใช้เมตตาธรรมในการแบ่งปัน และใช้ปัญญาในการสร้างระบบที่ยุติธรรม เพื่อให้ทุกคนในสังคมอยู่ร่วมกันได้อย่างร่มเย็นโดยไม่เบียดเบียนกันครับ